สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ดดี้ โค้กคัพนะครับ ตามคำสัญญานะครับ วันนี้พามาสัมภาษณ์เพื่อน นักฟุตบอลทีมชาติของผม นะครับ เส้นทางของเขาจะเป็นยังไง ประวัติเป็นยังไง วันนี้จะได้เห็นกันแล้วทำไมสามคนผมถึงได้มารู้จักกัน เริ่มจากคนแรกนะครับผมบุญเลิศเกิดดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญเลิศเกิดดีครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีเพื่อนรัก
สวัสดีครับ
อ่ะบุญเลิศคุยให้กับน้องๆพี่ๆเขาฟังหน่อยว่าเส้นทางของบุญเลิศแล้วก็แรงบันดาลใจครับ จาก บัวใหญ่เนาะเพื่อนคนบัวใหญ่โคราชเนาะ
ครับผม
ก้าวเข้ามาสู่ ราชวินิตบางแก้ว ได้เพราะอะไรแล้วมีผลงานอะไรบ้างเอาครับ พูดให้พี่น้องฟังหน่อยครับ
เอ่อก่อนอื่นนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่น ผมเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ
ครับ
เด็กบ้านนอกที่
ครับครับ
โตมากับความยากจน
อ่า
นะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ได้มีโอกาส ไปเล่นกีฬานะครับ
ครับครับ
ในระดับประถมศึกษา
ศึกษาที่บัวใหญ่ใช่ไหม
ที่บัวใหญ่ครับ แล้วก็
อ่า
พอดี เอ่อทางโรงเรียน
ครับ
นะครับ มีกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬา
ครับ
ครับ ก็เริ่มต้น เข้ามาโค้ชคนแรกก็ของผมก็คืออาจารย์ สุรชัยดลเจิมนะครับตอนนี้
อาจารย์สุชัยเจิมครับอ่า
ท่านก็ย้ายไปอยู่ชัยภูมิแล้วเนาะ
ใจภูมิอ่า
เอ่อ พอ กีฬาเริ่มแรกที่ผมเล่นมันมันไม่ใช่ฟุตบอลหรอกครับ มันเป็นกีฬาพื้นบ้านก็คือ
อืม
เอ่อ เตะปากตะกร้อที่ ที่คนไทยทุกคน ที่อยู่ในสายเลือดมัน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 ต้องมี ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือเตะปากตะกร้อของเราก็เป็นเลิศอยู่แล้ว
อ่า อ่า
นะครับ อ่าผมเริ่มจากการเตะตะกร้อมาก่อนนะครับ
อืม
พอมามัธยมนะครับ ผมก็ มีโอกาสนะครับได้เข้าไปคัด
อ่า
ในการ ออยู่ที่โรงเรียนประจำอำเภอ
จากอำเภอครับ
ประจำอำเภอบัวใหญ่นะครับ ที่โคราช
อ่า
ครับนครราชสีมานั่นเอง แล้วก็
แล้วมีโอกาสเข้ามาราชวินิตบางแก้วมีใครแนะนำครับ
นะฮะมันจะเป็นต่อไปครับก็คือมันจะเป็น step ต่อไปก็คือว่า
สเต็ปนะอ่า
อ่าพอผมมาคัดที่บัวใหญ่เสร็จปั๊บผมได้อ่าผมได้อ่าทุนเรียนนะครับเรียนฟรี
ครับ
แล้วก็จากนั้นผมก็เล่นฟุตบอลมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีโอกาส ของ โรงเรียนบัวใหญ่นะครับที่ เพื่อนๆแนะนำมาแล้วก็โค้ช ฟุตบอล นะครับ อาจารย์สุสุธิระนะครับอาจารย์สุธิระ
อืม
นะครับแล้วก็ พอเสร็จปั๊บก็มาคัดที่บุญเหลือบุญเหลือเสร็จปั๊บอาจารย์สุสุพจน์กิจสุวรรณ นะครับ
อ่าสุวรรณครับ
สุพจน์กิจสุวรรณทำทีมที่ โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์นะครับ ในช่วงนั้นมันก็จะมีแข่งกีฬาภายในจังหวัดแล้วก็ แข่งกีฬาเยาวชนต่างๆนะครับของภาคอีสานนะครับ
ครับ
พอดีได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะครับในในในช่วงเวลานั้น ครับก็ไปแข่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ได้แชมป์อ่าตอนนั้นผมอายุสิบห้านะครับตอนนั้นผมอายุสิบห้าไปเรียนม.ปลายที่ที่บุญเหลือ
เรือ
นะครับโรงเรียนบัวใหญ่แล้วก็ย้ายไปบุญเหลือเลยนะครับโรงเรียนบัวใหญ่ผมเรียนอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็มาเรียนที่บุญเหลือนะครับพอบุญเหลือเสร็จปั๊บอาจารย์สุพจน์กิจสุวรรณก็ส่ง เตะโค้กคัพ
แต่โค้กครับโค้กครับครั้งที่สิบเอ็ด
ปีนั้นปีแรก อ่าครับผมครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ ครับ
ปีนั้นปีแรกแล้วก็ได้เล่นนะครับเป็นตัวแทนของภาคอีสาน
ครับ
ได้เข้ามาเล่นในกรุงเทพ
ครับ
นะครับเข้ามาเล่นในกรุงเทพก็ได้มาเจอโค้ชคนหนึ่ง นะครับ ที่เขาชักชวน นะครับว่าน่าจะไปอยู่ โรงเรียนดังของ ลูกหนังขาสั้นขายาวนะครับก็ไปคัดได้หลายอย่าง
อ่าในในเมืองไทย ครับ
ไปคัดได้หลายที่ไม่ว่าจะเป็นวัด วัดอุทิคริสเตียนอัสสัมชัญศรีราชา
ที่
ปทุมมงคาครับ แล้วก็พาณิชย์ราชการดำเนิน
การดำเนิน
พาณิชย์ราชดำเนินที่เรารู้จักกันอยู่นะครับ แล้วพอดีผมได้ทุกที่นั่นแหละแต่
ครับ ไปทุกที่เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ทุกที่เลยครับแต่
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
แต่ผมเลือกมาที่ ราชวินิตบางแก้ว
ลาดแก้วอ๋อ
เพราะว่าราชวินิตบางแก้วมี อาหาร ทุนเบี้ยเลี้ยง แล้วก็ที่พัก
ฟรีใช่ไหมครับอ่า
ฟรีครับ ผมเลยเลือกราชวินิตบางแก้ว
ครับ
ครับ ในช่วงนั้นก็ได้เล่นในรายการ กีฬานักเรียนต่างๆที่ทางโรงเรียน
อ่า
ส่งนะครับสนับสนุน
ครับ
นะก็มีกีฬาสันทนาการของ สมุทรปราการนะครับสมุทรปราการแล้วก็
ประการ
เป็นตัวแทนเขตนะครับเขตหนึ่งของ เขาเรียกอะไรเขตการศึกษานะครับเขตเขตการศึกษา
เกียรติศึกษา
นะครับ แล้วก็ไล่มา พอเสร็จปั๊บก็ได้มีลีกมีลีกก็ โยนมาทางนี้บ้างลีกตอนนั้นก็ได้เจอกับทาง พี่ต้า
ต้า ต้า
พี่ต้าโชติวิทย์วรรณา
ครับผม
นะครับก็ได้แข่งขันกันไปเราก็รู้จักตั้งแต่ตรงนั้น
ครับ
มานะครับ
ครับ
ก็ได้แข่งขันลีกนักเรียนนะครับสิบโรงเรียนนะ ราชวินิตบางแก้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรปราการเป็นตัวแทนโรงเรียนเป็นตัวแทน
ครับ
ที่จะเข้าไปแข่งขัน ในตอนนั้นนะครับ ผมก็ได้โอกาสคัดอีกรอบหนึ่งอยู่ในโรงเรียนก็ต้องคัดนะครับเพราะว่า
ครับครับ
มันมีหลายอายุรุ่นนะ
แข่งขันกัน
ตอนนั้นแข่งขันต้องแข่งขันครับ
แข่งขัน
ตอนนั้นผมเข้าไปตอนอายุ ประมาณสิบหกปีนะครับสิบหกปีเข้าไปเล่น ของโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับโดยเข้าไปคัดเสร็จปั๊บอาจารย์สกลเห็น อาจารย์อีกคนหนึ่งนะครับที่ที่ที่ผมเคารพและ แล้วก็ให้โอกาสผม ได้เล่นนะครับได้เรียนได้กินได้อยู่นะครับได้รู้จักคำว่าเป็นนักกีฬา
ครับ
นะครับ ก็คืออาจารย์ เดี๋ยวนะ สกลเกลี้ยงประเสริฐ
อ่าอาจารย์สกลประเสริฐ
ขอโทษ
ครับ
มันนาน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตรงนี้ผมพูดง่ายนะครับว่าเรา real time เลยนะครับไม่มีการ
มันมัน มันนานมันนาน
อ่านั่นใดๆไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรนะครับผมสัมภาษณ์แบบอยู่กินกันมาแล้วก็ใช้ความอ่าเขาเรียกว่าเพื่อนฝูงกันสนิทสนมกันคุยกันแบบ real time มันอาจจะไม่แบบว่าเป็นมืออาชีพนะครับ
มันนานมันนานนานขอโทษนะ
ครับผม เอาแบบเอาแบบ real ๆครับผม real ๆไปเลยคุยกันแบบกันเองแล้วก็
มันนานลืมลืมไม่ได้ลืม
อ่า ให้พี่ๆน้องๆได้ดูแบบเป็นธรรมชาติ
มัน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 นึกไม่ออก นะครับ ตอนนั้น
โอเคแล้วบุญเลิศได้มี โอกาสได้เป็นตัวแทนของทีมชาติไปที่ไหนครับพูดให้พี่น้องเขาฟัง
ตัวแทนทีมชาติก็ ไปที่ประเทศสิงคโปร์กับมาเลเซีย
สิงคโปร์กับมาเลเซียไปในรายการอะไรครับตอนนั้นครับ
นะครับตัวแทน ในการเตะนัดกระชับมิตรครับนัดกระชับมิตรนะครับนัดกระชับมิตร
ชับมิตร
ตอนนั้นไปก็ชนะสิงคโปร์
สิงคโปร์นะ
แล้วก็ชนะมาเล
เราก็ได้แชมป์นะตอนนั้น
ครับ
คล้ายกับ
ตอนนั้นตอนตอนนั้นมันเป็นทัวร์ครับเป็นทัวร์ในการ เตะรอบๆแต่ก่อนมันไม่มีไปแถวแถบเอเชีย ตะวันออกเอเชียใต้เอเชียเหนือมันมันไม่ได้ไปมันก็อยู่แถวอาเซียนนะครับ
ครับ
อาเซียนเสร็จ ไปอาเซียนนะครับก็ไปประเทศมาเลสิงคโปร์แล้วก็มีลาวเวียดนามอีกนิดหน่อยนะครับ
ครับครับ
เวียดนามก็จะไป นั่งเครื่องไปแล้วก็กลับ นะครับไปเตะประมาณวันสองวันก็ นั่งเครื่องกลับนะครับ
อ่า
แล้วก็ชนะมานะครับเป็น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 แมตช์ friendly นะครับแมตช์ friendly
ครับผม
ของตัวแทนนะครับไปในนามทีมชาตินะครับ
ครับครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเอามัธยมไปก่อนเดี๋ยวมาถึงเพื่อนเพื่อนรักผมอีกคนนึงนะครับคือต้าครับโชติวิทย์บรรทาครับผม
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่าเป็นคนนครพนมนะครับอ่าต้าเพื่อนอยากให้พูดให้น้องๆพี่ๆเขาฟังหน่อยว่าเส้นทางก้าวเข้ามาสู่ อ่า อัสสัมชัญศรีราชา มายังไงและช่วงช่วงนั้นน่ะ ต้าได้รางวัลอะไรบ้างอะไรครับเดี๋ยวอ่าโอเคเดี๋ยวโอเคเอาตรงนี้
เอ่อ
ให้พี่น้องเขาฟังหน่อยครับผม
คือแรงบันดาลใจคือพ่อ
ครับ ครับ
พ่อชอบเตะฟุตบอลนะครับ
ครับผม
มีพี่น้องสี่คนก็เลยต้อง
ครับ
ซ้อมซ้อมด้วยกันครับ
ครับ
ตื่นเช้าคือไปซ้อมคือไปซ้อมด้วยกันหมด
อืม
ปุ๊บก็เลยฝึกมาเรื่อยๆครับ
ครับ
เตะบอลผมเตะบอลก็ เอ่อเริ่มเล่นก็อนุบาลนะครับ
ครับ อนุบาลโอ้สุดยอด
ครับ
เล่นเล่นกับผมอีกนะครับ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดมีสายเลือดนักฟุตบอลจริงๆครับ
พอ พอโตมาปุ๊บ เอ่อ ตอนอายุสิบสามพ่อ พามาคัดที่โรงเรียนชุมชนบ้านบ้านหลังเรียน
ครับผม
อ่าเป็นเครือข่ายของอสสัมศรีราชาเหมือนกัน
อืม อัจฉริอ่าสามศรีราชา
ครับ เรียนได้ปีหนึ่งปุ๊บพออายุสิบสี่
ครับ
ก็เข้าอสสัม
อัสสัม
ศรีชา
อัสสัมศรีราชา
ครับ
อ๋อเรียนฟรีนะเพื่อนนะตอนนั้นนะอ่า
ใช่ครับตอนนั้นได้โควต้ามีเบี้ยเลี้ยงซ้อมเรียนฟรีที่พักฟรีครับ
มีเบี้ยเลี้ยงสอบ เบี้ยเบี้ยเลี้ยงซ้อมได้วันวันเท่าไหร่เพื่อนเผื่อน้องๆเขาจะได้มีแรงบันดาลใจในการเข้ามาคัด
เบี้ยเลี้ยงซ้อมคือ เดือน เอ่อตอนนั้นเดือนละสามร้อยบาทครับ
เดือนละสามร้อยบาทถือว่าเยอะมากนะครับสมัยนั้นสมัยนั้นปีพศอะไรเพื่อนพอจำได้ไหมสองพันเท่าไหร่คร่าวๆก็ได้ไม่เป็นไร
จำจำไม่ได้เลย
เอ่อก็คือพวกผมตอนนี้สามสิบหกครับก็ไล่เอากันเอาเองก็แล้วกัน
มันอยู่
<laughs> ก็บางทีมันบอกมันเลียวครับทุกอย่างความจริงหมดเอาความ สนิทสนมกันมาคุยกันเลย
ใช่ครับ
นะครับผม
ตอนนั้นแข่งก็มีพวกไอ้รายการพวกกรมพละ
โอเค ครับรายการอะไรบ้างเพื่อน กรมพละอ่า
เอ่อทหารอากาศไอ้อะไรประมาณนั้นนะครับ
ทหารอากาศ ทหารอากาศนะเพื่อนอ๋อโอเคตอนนั้นได้ได้แชมป์อะไรบ้างไหมเพื่อนติดไปนวมมา
ก็ มี
อยู่อัสสัมชัญศรีราชาตอนที่ได้อยู่
เอ่อมีแชมป์กรมพละพวก
ได้อะไรบ้าง
เค เอฟ ซี ลีกครับ
เค เอฟ ซี League ครับผมอ่าโอเค
หลักๆหลักๆตรงนั้น
โอเคนะครับตอนนี้ อ่าหลักๆได้แชมป์ เค เอฟ ซี League
ครับ
อ่าต่อไปผมจะพูดให้พี่น้องฟังว่าพวกผมสามคนมารู้จักกันได้ไงนะครับ แล้วก็จะเป็น step ต่อไปในการที่จะ ต้าพูดแล้วก็บุญเลิศพูดนะครับ ก็คือพวกผมเป็นคนบ้านนอกเหมือนกันหมดทุกคน ผมเป็นคนสกลนะครับอ่า เข้ามา ผมเล่นฟุตบอลเยาวชนโค้กคัพที่สกลนคร แล้วก็อาจารย์ อาจารย์แอดนะครับ ถ้าคนเล่นฟุตบอลเขาจะรู้กันอาจารย์แอดเป็นคนแนะนำให้ผมเข้ามาคัดบอลที่อีเทิร์นเอเชีย ทำให้ได้รู้จักกับบุญเลิศเกิดดี แล้วก็ต้า โชติวิทย์บันทานะครับ เข้ามาพวกผมอยู่ซ้อมกินมาด้วยกันนะครับ ในรายการนั้น แล้วทีนี้ต้าอ่ะ เรามาถึง มัธยมัธยมแล้ว ตอนนี้อยากจะให้พูดถึงอ่ะให้ต้าก่อนก็แล้วกันพูดถึงว่ามัธยมเนี่ย ต้ามีรางวัลอะไรติดไปนวมมาบ้าง อ่าณตอนนั้นต้าเรียนอยู่ที่มหาลัยกรุงเทพนะครับอ่าเดี๋ยวให้ต้าพูดก็แล้วกัน ให้ให้น้องๆฟังพี่ๆฟังครับผมว่ามีรางวัลอะไรบ้างโอเคเพื่อนจัดเลย
เอ่อ พอได้รางวัลเอ่อช่วงมปลาย แชมป์ เค เอฟ ซี ลีกครับก็
ครับครับ
พอจบปุ๊บก็มาคัด เอ่อ
ทีมชาติใช่ไหมเพื่อน
ที่ มอกรุงเทพอะครับมหาวิทยาลัยม
อ่ามกรุงเทพครับ อ่า
กรุงเทพอะ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับผมอ่า
ครับ
อยู่ที่อ่ารังสิตเราเนาะเพื่อนรังสิตรังสิตครับอ่ารังสิต
และเอ่อรังสิตรังรังสิตนะครับ ก็ ก็ได้ซ้อมกับพวกไทยลีกอะครับ ก็มี
ครับผม
มีชื่อไปติดทีมชาตินะครับ
มีชื่อติดทีมชาตินะครับ
ครับ
ของปีนั้นนะครับ ต้าติดทีมชาตินะครับมีชื่อติดทีมชาติครับ
ครับแล้วก็ แล้วก็มีพวกเมื่อก่อนมันจะมีพวกยางบัตร
ยังบัตรครับ
อ่ะฮะปีโอลิมปิก
ครับปีโอลิมปิกครั่บ
แต แต่สภาพร่างกายไม่ดีครับบาดเจ็บก็เลยต้องถอนตัวครับ
ครับผม ครับผมตัวนี้ก็ ธรรมดาครับชีวิตนักเตะคนเราเก่งอย่างเดียวมันไม่ได้ บางทีก็อาจเรื่องโชคชะตาเข้ามาช่วยด้วย
ครับ
คือณตอนนั้นคงจะไม่มีใครไม่รู้จักต้า โชติวิทย์บันทานะครับ
เอา
เป็นเป็นเด็ก
ขอแก้ขอแก้ขอแก้หน่อย
อ่า ครับผม
วันนาวันนากัน
เออวันวันนาวันนาวันนาโอ้ตายตาย
วันนาวันนา
วันนาวันนา
ไม่ได้เห็นกันโดน
ไปไปเปลี่ยนนามสกุลเออไม่ไม่เจอกันมาผมไม่เจอกันมานานมากนะครับตอนนี้พวกผมอายุสามสิบหกแล้ว ตั้งแต่เข้ามาปีสองห้าสี่เจ็ดเนาะเพื่อนเนาะ
สองห้าสี่เจ็ด
อ่าสองห้าสี่เจ็ดพวกผมมารู้จักกันแล้วมาซ้อมฟุตบอลแล้วไปกินอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยโอเค เอ่ออ่ะต้าแล้วทีนี้อยู่ที่มอกรุงเทพเพื่อน
ครับ
แล้วก็เตะฟุตบอล University League ครั้งแรก ได้แชมป์เอาพูดให้น้องๆฟังหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
เอ่อ เอ่อเตะ เอ่อเอ่อ มีวะ
เออไม่เป็นไรเพื่อนเอาไปเรื่อยๆไม่เป็นไรว่าคิดเรียวไทม์
ยูลีก เอ่อเตะได้ปีเดียวครับแต
อ่ายูลีก่เตะปีเดียว
ก็ต้องผ่าเข่า
ต้องพาเขา
ครับ
แต่ว่าปีนั้น ได้แชมป์ใช่ไหมเพื่อนอ่า
ได้แชมป์ครับมอกรุงเทพได้แชมป์
เป็นฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะครับครั้งแรกก็คือ
วิทยาลัย ครับ
ครั้งแรกด้วยนะครับคือแชมป์คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับได้แชมป์
เทพ
หนึ่งในนั้นก็คือคนนี้ครับที่นั่งกับผมต้า โชติวิทย์บรรทา นะครับผม
ครับผม
บรรณาบรรณา ผิดอีกแล้วผิดอีกแล้ว โอเค อ่า บุญเลิศครับผมมหาลัยครับผมก็ครับผมมหาลัยครับมหาลัย
มหาลัยนะครับเอ่อก็
เล่นรายการอะไรบ้างก็พูดให้พี่น้องเขาฟัง
หลังจากได้วิทย์แล้วก็ได้โควต้าครับได้โควต้านักกีฬานะครับมาที่มออีสเทิร์นเอเชีย
อ่า ครับ
นะที่อยู่
ครับผม
คลองหก
คลองคลองห้าคลองหก
คลองห้าคลองหกนะครับ
ครับผม
ได้มาอาจารย์ก็
ศรีนครนายกครับครับ
ได้ชักชวนมาเหมือนกัน นะชักชวนมาว่า ไปลองไปดูนะครับมันก็จะมีหนังสือส่งมาที่โรงเรียน นะครับ
อืม
จากนั้นก็ได้ได้เข้ามาเรียนนะครับเข้ามาเรียนเสร็จปั๊บปีแรกคือปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะเป็นเป็นเป็นปีแรกที่ผมเข้ามาเรียน
ครับ
ที่มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย
ครับ
นะครับ ก็ได้เข้าร่วม เนาะเป็นนักกีฬานะยูลีกก็ได้เล่น
อ่า ทุน ปีนี้ก็ได้เล่นอ่าได้ได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ่ายูลีกก็ได้เล่น อ่าทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือเด็กบ้านนอก
เด็กบ้านนอกครับ
ครับมันบ่มีหยังมันก็คือ
ครับ อ่า
เอาแข้งเอาขาเอาความสามารถของเรา
แมนครับหัวใจหัวใจหัวใจมันใหญ่กว่าตับ
เนาะ ครับ
เด็กบ้านนอกครับครับผม
เอาความสามารถของเรา
อ่าอ่า
ไป แลกนะครับกับ การที่ได้เรียนการที่ได้อยู่ได้กินนะครับ
ครับ
ของมหาวิทยาลัยเขาก็ฟรีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วย
ฟรี ครับ
นะครับทางมหาวิทยาลัย ก็มีเงินเดือนให้นะครับทุกคนที่ได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
การได้แชมป์ มันก็มีได้แชมป์กองทัพอากาศ
ของทางทอ
ทออินวิเทชั่น
Invitation
อ่าได้แชมป์ของทอฟุตบอลถ้วยงอนี่ผมก็เล่นกับเขา
ครับ
อ่าแชมป์ถ้วยงอ
ครับ
แชมป์ถ้วยงอด้วยกันนะครับ
นี่แหละเป็นที่รู้จักกันนี่แหละครับก็คือมา
แล้วก็
ซ้อมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานถ้วยงอนะครับณตอนนั้นเขาเรียกกันอ่ะโอเคต่อเพื่อนต่อ
อ่าครับผม แล้วก็เลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นถ้วยคอ
ครับ ถ้วยคออ่าเทิร์นขึ้นมาถ้วยคอนะครับถ้วยคอขึ้น
อ่า อ่าถ้วยคอ
step ขึ้นมาเลยนะครับช่วงนั้น
อ่า ถ้วยพระราชทาน
อ่า
คอควาย
คอคอควายครับเมื่อก่อน <laughs> คอควายอ่า
นะครับ
อย่าไปคิดถึงรัฐบาลนะครับเห็นคอควายแล้วอย่าคิดถึงรัฐบาลครับผมโอเคต่อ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 เดี๋ยวช่องเราถูกอ่า
ก็คือเราเราเราก็ได้แชมป์ถ้วยคอนะครับแล้วก็บวกบวกเข้ามาด้วย
อ่า อ่า
อ่าของรายการยูลีกนะครับของรายการยูลีกแล้วก็อ่าบอลทอบอลอ่า
อ่ายูริ
มกครับนะครับมันก็ได้
อ๋อครับอ่า
มันก็ได้เล่นได้แต่นั้นก็ได้แชมป์ด้วยกันมาหลายๆคนก็ดีใจ
ครับ ครับ
นะครับ สุดท้ายนะครับเราก็ <laughs> ได้แยกย้าย
แยกย้าย
แยกย้าย
ก็สุดท้ายก็ต่างคนก็
แยกย้ายเรียนจบก็ต่างทำงาน
เอ่อต่างทำงานนะครับผมมี
แต่ก็ยังมีบ้างในในการเล่นก็จะส่วนมากจะเป็นการเล่นเพื่อการกุศล
เพื่อการกุศล
เพื่อการกุศล
แล้วแล้วมีช่วงหนึ่งบุญเลิศเองก็ ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนของไอ้หนองค้าใหม่เนี่ยใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่
เออลองลองพูดให้
เอ่อช่วงนั้น
พี่น้องเขาฟังช่วง
ช่วงนั้นผมผมผมจบมาใหม่พอดี
ครับ
อ่าผมจบใหม่พอดีก็คือ หาหาหางานแล้ว
ครับ
ฟุตบอลมัน มันอายุเรามันเยอะแล้วนะครับอายุเราเรามันเยอะเราเราต้องเปลี่ยนนะครับพอเราจบเสร็จปั๊บ
ครับ ครับ ครับผมครับ
เราก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่บริษัทที่ แหลมฉบังชลบุรี
อ่า
นะครับแหลมฉบัง นะครับแล้วก็ได้ ได้
แต่แชมป์วิ่งไป
เชิญวิ่งก่อน
อ๋อ
ไอ้ฉายาเนี่ยฉายาเนี่ยเพื่อนนักเตะเรียกคาราบาวนะครับคนเนี้ย โคตรถึกพูดง่ายๆบึกบึน
พอดี
ถึกถึก
เรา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 ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็เจอรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยเทนเอเชียนี่แหละขอเอ่ยนามหน่อยพี่เกียรติกับพี่บอล
เอาว่าว่า อ่า ครับครับ อ่าพี่เกียรติพี่บอลอ่าครับผม
อืม เกียรติกับพี่บอล
พี่เกียรติพี่บอลสุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอด
นะครับ อ่าก็ ตอนนั้นพี่มาร์คก็อยู่ด้วย
พี่ใหญ่ อ่าพี่มาร์คคนหนึ่งนะครับสุดยอดครับ
อ่าพี่มาร์คมาร์คคนหนึ่งที่ที่เรียนด้วยกัน
ครับสุดยอด
ก็
เป็นพี่ที่ดีให้คำแนะนำน้องๆนะครับ
พอไปทำงานที่บริษัทไทยซัมมิตนะ
อ่า
ไทยซัมมิต เอ่อมิตซูบะนะครับไทยซัมมิตมิตซูบะ
สู้ไป
เอ่อเป็นกีฬา อุตสาหกรรม อ่า
ฟุตบอลอุตสาหกรรม
ฟุตบอลอุตสาหกรรมของภาคภาคภาคตะวันออก
ภาคตะวันออก
อ่าก็ได้แชมป์มาอีก <laughs> ได้แชมป์
ได้แชมป์อยู่นะครับตอนนั้นเงินรางวัลเท่าไหร่
เงินรางวัลน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสน
ถือว่าเป็นฟุตบอลอุตสาหกรรมที่ใหญ่นะครับ
ฟุตบอล ใหญ่
ใหญ่นะครับระดับประเทศได้นะพูดถึงแล้วก็
หนึ่งแสน อ่า พอ
ดูจากเงินรางวัลก็
พอเราได้แชมป์เสร็จปั๊บเราก็ได้มีโอกาสไปไปไปเตะบอลในในชุมชนหนองค้าใหม่
ครับ
นะครับชุมชนหนองค้าใหม่ เอ่อพอดีมีเพื่อนมีพรรคพวกอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปเล่นไปอะไรพอเสร็จปั๊บเห็นน้าเอ๊ะ
ครับผม
น้าเอ๊ะนะครับน้าเอ๊ะก็คือ เอ่อ คนที่คอยดูแลนักกีฬาคนที่ คอย ปลุกปั้นนักกีฬาคนที่คอย support นักกีฬาทุกอย่างแม้กระทั่งอาหารการกินที่พักที่อยู่อาศัยแม้กระทั่งเรื่องปากท้องของพวกพวกในทีมงานนะครับ
อืมอืม
จากนั้นเขาก็มาดูโปรไฟล์ผมว่า เคยเคยเล่นอะไรยังไงมาที่ไหน เรียนที่ไหนมาได้แชมป์อะไรมาบ้าง
อ่า อ่าอ่า
อพอดี เขาบอก ไอ้เลือด
อ่า
มึงไม่ต้องเล่นละ
อ่า
ให้มึงสอนเด็กเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปเรียนโค้ชนะครับตอนแรกก็เรียนโค้ช
เออเออ อ่า
เรียนโค้ชที่ ชลบุรี
ชลบุรี
เรียนโค้ช
อ่าเปิดอบรมโค้ช
ก็
ตอนนั้นน่าจะเป็น C license นะ C license
มันมันเป็นไอทีทีเลเอ่อเป็นเป็นเป็นทีทีเลเซนนะครับเป็นการ
เป็นทีใช่ไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ
สอนด้วยทั่วประเทศแต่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 ไม่รู้นะสมัยนั้นที่เขาบอกผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อืม ครับครับ ครับ
พอดี เห็นเห็นเห็นแววในการ สอนเด็กก็เลย จับผมมาเป็นโค้ช
ครับ
<laughs> มาเป็นโค้ชตั้งแต่อายุสิบขวบนะครับสิบขวบยันประชาชน
ครับ
นะ แล้วก็มี เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือธีรยุทธ์จำเริญนะครับที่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 
อืม
ที่คอยช่วยกันดูแลเด็กๆนะครับสอนเด็กๆนะครับว่า
ครับครับครับ
เราเอาประสบการณ์ของเรามาเล่าให้เด็กฟังแล้วก็เอาแบบฝึกใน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 ที่เราไปเรียนมาแล้วก็เป็นแบบ
อืม
วิชาบ้านๆบ้านๆก็คือ
อ่า
ทำตามแบบฝึกบ้างทำตามประสบการณ์ที่เราเคยเล่นมาบ้างแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเคยแข่งขันมาบ้างว่าจะต้องออกรูปแบบยังไงเราก็เลยได้ไปเป็น
อ่า
โค้ชนะให้กับเด็กๆนะครับโค้ชให้กับเด็กๆไอ้ตรงนั้นนะครับ
ครับผมโอเค
ที่หนองค้าใหม่
โอเคโอเคครับผม แต่ส่วนหนึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะครับต้า ก็ เป็นคนที่มาสอนบอลเด็กที่ลาดสวายนะครับสนามลาดสวายใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ก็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 มาอย่างไงเพื่อนมาเป็นว่าอาทิตย์นึงมาครั้งหนึ่งหรือยังไงเพื่อนเป็น academy นะครับ
เอ่ อเป็นเคย
อ่า
อ๋อตอนนี้ปิดไปแล้วครับแต่เปิดคือช่วงนั้นเสาร์อาทิตย์ครับ
อ่าตอนนี้ปิดเพราะว่าโควิดครับ ครับเสาร์อาทิตย์
เปิดแล้วมัน ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไปสอน
ครับผม
แล้วบุคลากรก็ไม่พอด้วย
บุคลากรไม่พอด้วยครับผม
ก็เลยต้องปิด
ครับผมแต่ว่าอ่า ก็นั่นแหละครับก็คือแต่ละคนหลังจากที่จบมหาลัยมาก็มาประกอบอาชีพหลายๆอย่างแล้วก็ อ่าตอนนี้ต้าเองก็มีธุรกิจส่วนตัวอ่าเดี๋ยวพูดเลยเพื่อนพูดผ่านช่องไอ้เอ็ดดี้โค้กคัพเลย
ใช่ครับ ก็ เอ่
อยู่ตรงไหนยังไงเพื่อนฝากไว้ได้
อ เปิด เอ่อขายของร้าน
ร้าน ครับ
อยู่แถว
อยู่ตลาดราชวาย
ตลาดกลางลาดสวายคลองสี่
เพื่อนผมเพื่อนผมคนนี้นะครับเล่นฟุตบอลเก่งมากแต่เวลาคุยเจอหน้ากล้องเนี่ยผมพยายามคุยนะคุยหลายครั้งว่าให้มาถ่ายให้ผมหน่อยมาถ่ายกูหน่อยนะเอาพูดภาษาเพื่อนถ่ายกูหน่อยเว้ยเตะฟุตบอลแม่งโคตรเก่งครับแต่เวลา พูดไม่ค่อยเก่งพูดง่ายๆพูดไม่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าอยู่ในสนามเนี่ยคือลวดลายเนี่ยแบบ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย <laughs> พูดจริงๆวันนี้ครับผมวันนั้นนะครับก็มาเปิดร้านหมูกระทะครับก็ทำด้วยกันนี่แหละกับคุณเลือดด้วยก็ต้าด้วยครับก็เป็นเป็นเจ้าของเจ้าของร้านโดยตรงนะครับเดี๋ยวก็นั่นแหละครับผม
ตอนนี้เรา
อืม
ตั้งร้านอยู่ที่
อ่าบอกบอกตำแหน่งร้านเลยเพื่อน
ตลาดกลาง ตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่นะครับ
อ่าออกสี่
อ่าคลองสี่นะ
ครับผม
เอ่อ เปิดเป็นร้าน
ช่วงนี้ส่งส่งใช่ไหมส่งก่อนช่วงโควิด
กระทะอ่า ช่วงช่วงช่วงนี้เป็นเป็นเป็นเดลิเวอรี่ก็มีครับ
ครับผมเดลิเวอรี่ก็มีนะครับ
แล้วก็ผ่านทางแอป ไลน์แมน
ครับครับผม
Grab เอ่อแล้วก็
เทคเว
อ่า
เทคเว
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เทคกลับอย่างเดียว
ถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปผมจะปักหมุดปักหมุดอ่า ไอ ดี ไลน์ของร้านนะครับเบอร์โทรนะครับของร้านของเพื่อนผมนะครับสามสหายหมูกระทะให้ทุกคนแล้วก็พี่น้องได้ดูนะครับอร่อยจริงครับ
ทำทำ
สะอาดครับ
ทำจากใจเรา
ครับ ทำจากใจ
เราเราเน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็สะอาดนะครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับผมสะอาดนะครับวันนี้ก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับอ่า อีกอย่างหนึ่ง อ่าช่วงนี้ที่ผมมาถ่ายทำก็คือผมได้รับปากกับพี่น้องเราไว้นะครับว่าวันที่ห้าผมจะปล่อยคลิป คือณวันที่ผมมาถ่ายเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดนะครับ โควิดแต่ผมก็เดินทางมาแบบด้วยความยากลำบาก กับเพื่อนอะไรหลายๆอย่างก็ก็ยังไม่ไม่นั่นสถานที่ของเราที่แรกคุยกับต้าไว้เตรียมที่ว่าสนามฟุตบอล ของทางราชสวายเรานี่แหละไว้อย่างดีแต่ว่าตอนนี้ก็คือรัฐบาลก็งดกิจกรรมพวกนี้ไปเราก็ไม่ได้ถ่ายที่สนามฟุตบอลนะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณร้านของรุ่นพี่ของพวกเรานะครับเป็นร้านกาแฟใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
ร้านกาแฟนั่งกินครับผมร้านร้านอะไรนะเพื่อน
ร้านนมวัวกาแฟ
มันเตอร์สวีทครับ
มอนเตอร์สวิตนะครับต้องขอบพระคุณสถานที่จริงๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมที่ให้เรามาถ่ายทำวันนี้นะครับผมขอบคุณมากผมขอพูดอย่างหนึ่งนะครับ การที่ ผมเองเอ็ดดี้นะครับบุญเลิศแล้วก็ต้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราได้มารู้จักกัน มาซ้อมบอลด้วยกัน กินอยู่ด้วยกัน คือผมไม่เจอกันมาประมาณสักเกือบเกือบกี่ปีได้ปะเพื่อน สี่เจ็ด ตอนนี้เท่าไหร่ละ ประมาณสักสิบหกปีได้สิบประมาณสิบหกปีพี่นะครับ
สิบ เกือบยี่สิบ
พี่น้อง คือสิ่งสำคัญที่สุดครับ ผมว่า คนเราเนี่ยไม่เจอกันนานขนาดไหนก็ช่าง แต่มิตรภาพความเป็นเพื่อน หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดตรงๆนะ ผ่านทางคลิปเลย ผมมาเจอปุ๊บ ผมบอกว่าเพื่อน อ่ะ มีน้ำใจให้แค่นี้นะ แค่นี้นะ เพื่อนไม่เคยจะจะเอาตังค์หรืออะไรเลยนะครับ ในการที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ย ก็คือเพื่อนให้ด้วยใจ สถานที่ก็ไม่ได้เสีย ไม่อะไรเลยทุกอย่าง นี่ครับ คือเพื่อนแท้ เราไม่เจอกันไม่ว่าจะกี่ปีหรือยังไงครับ คำว่าเพื่อนแท้จำผมไว้เลย ถ้าคุณเจอเพื่อนแท้แล้ว คุณอย่าทิ้งเขา เพื่อนแท้มันมีค่ามากกว่าเงินทอง ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ อ่า สุดท้ายนี้ อ่า อยากจะให้บุญเลิศ อ่ะ บุญเลิศก่อนแล้วกัน ฝากให้น้องๆหน่อย คนไหนที่แบบว่าจะก้าวเข้ามา อ่า เรียนที่โรงเรียนดังๆในกรุงเทพ ราชวินิตบางแก้วเหมือนบุญเลิศเนี่ย ได้ทุนฟรีเนี่ย จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็มีมีอะไรบ้างที่จะเข้ามา ฝากให้น้องๆหน่อยครับ
อันดับแรกครับ
ครับครับผม
หัวใจครับ
อ่า ครับผม
หัวใจหัวใจ
ใช่
หัวใจในการรัก
ครับเยี่ยมเลย
นะครับ ถ้ารักสิ่งไหนไม่ว่าจะทำงานหรือว่าจะเป็นนักกีฬาประเภทใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามาถ้ามันมีคำว่าความรักในสิ่งที่เราทำนะครับ ความรักในสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลตะกร้อหรือกีฬาประเภทต่างๆนะครับ ถ้ามีความรักมันก็อยากทำพออยากทำมันก็เกิดประสบการณ์นะครับ เกิดประสบการณ์
ครับ
แล้วก็ทำมันอย่างให้มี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 
ทำด้วยใจ
เอ่อมีความสุขแล้วก็ทำด้วยใจนะครับ
ทำด้วยใจ อ่าครับทำด้วยความรัก
อ่าไม่ต้องหวังผลหรอกครับ
ครับ
ไม่ต้องหวังผล
ครับ
สิ่งไหนที่เราหวังมันมันมันจะเกิดความเครียดนะครับ
ใช่
แล้วก็
ทำออกมาไม่ดีนะเพื่อนมันจะกดดันเกินไป
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเราทำด้วยใจแล้วนะครับ
ครับ
ผลตามมามันก็จะกลับมาหาเราอย่างข้างโถ
ครับ
นะ
โอเคเอาต้าฝากฝากน้องๆหน่อยเพื่อน
นะครับ
อ่ะ
ครับ
ฝากถึงน้องๆที่
เอ่อก็ ตั้งใจอดทนฟังโค้ชครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรียนไปด้วยครับ
ครับผม ใช่
ก็ให้ไป
สิ่งสำคัญอย่าทิ้งการเรียน
ควบคู่กันไปครับ
ครับผมใช่ใช่ขอบคุณมากครับพี่ตาครับ
ครับ
อ่า สุดท้ายนี้ครับ หลายๆคนครับ อ่า นักฟุตบอลอีเทิลเพื่อนกันที่เข้ามานะครับ มีคำถามสุด exclusive นะครับ ตอนนั้นสมัยอยู่หอพักนักกีฬาด้วยกันนะครับ คุณเลิศ เพื่อนเขานั่งแดกข้าวกันอยู่ คุณไปทำอะไรในห้องน้ำครับ เพื่อนรอกัน ยี่สิบ นาที วันนี้ <laughs> ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอิทเทิลเอ่อไอ้นักฟุตบอลทุนช้างเผือกทุกคนรอคำตอบผมอยู่ ฝากว่า <laughs> ตอบลูกผู้ชาย เอาผมพูดเลยว่าวันนั้นห้องน้ำผมใส่รูปโซล่าอาร์โออีอ่านางเอกเอวีกำลังฮอตสุดๆเลยครับตอนนั้น <laughs> ของญี่ปุ่นอ่าเอาตอบครับปิดคลิปแล้วครับตอนนี้คำถามสุดท้ายคุณสิลูกผู้ชายครับทำอะไรอยู่ครับผม
โอ้ ยเนาะห่าง อาบน้
อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำครับโอเคโอเคเข้าใจนะครับเพื่อนทุกคนโอเคนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณต้านะเพื่อนนะขอบคุณเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักไอ้บุญเลิศบุญเลิศเพื่อนรักเออที่ให้
ครับำครับครับผม ครับครับ ครับผม
ความรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองด้วยให้กับน้องๆ ที่มีความฝันเหมือนกับพวกเราตอนสมัยเราเป็นเด็กๆได้เข้ามา
อืม
อ่า
เราเราเรานำเสนอไม่ค่อยเก่งหรอกเพราะเพราะเพราะอะไรเออ
ไม่ไม่ไม่เสนอพวกผมส่วนมากจะเตะเก่ง จะจะไม่จะเป็นการแสดงออกทางการกระทำมากกว่าแต่ว่าสิ่งที่ผมจะสื่อให้ฟังก็คือว่าเนี่ยน้องๆหลายๆคนเอาพี่เขาเป็นเป็นแบบอย่างนะครับในความที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะเข้ามา
มันมันมัน อ่า
อ่า ทุกคนน่ะเหมือนที่พี่บุญเลิศพี่ต้าเขาพูดเนี่ยคือคนเรามันจะทำจะทำได้ออกมาดีมันต้องมาจากใจมาจากความรักนะครับแล้วสิ่งที่เราทำมันจะ ออกมาดีเอง
อืม
สุดท้าย อ่า นะ ก็ขอบคุณเพื่อนแล้วก็ฝากพี่น้องทุกคน
ครับ
เอฟ ซี นะครับกดติดตามช่อง เอ็ดดี้ โค้กคัพ สิบเอ็ด
อ่าครบครับสิบเอ็ด
ด้วยนะครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับนี่แหละเพื่อนๆนักฟุตบอลยุคเก้าสิบ ผมออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันผ่านช่องนี้เลยกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับพี่น้องครับผมครับครับผมครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าจวด
จวดจวด